ก็เป็นประเด็นดราม่าที่ถูกพูดถึงมากเลยนะครับ หลังจากสตรีข้ามเพศพันล้าน คุณแอน จักรพงษ์ครับได้เปิดใจเรื่องความรักผ่านรายการหนึ่ง มีบางช่วงครับที่เจ้าตัวได้พูดถึงการเลิกรากับแฟนหนุ่มคลินท์ บอนแดดนะครับหรือว่าพี่หมี แฟนเก่านางงามจักรวาลดังแคทรีโอนา เกรย์นั่นเอง แถมยังเล่านะครับว่าฝ่ายชายเนี่ยมีรสนิยมซาดิสนางงามดังครับก็เคยเจอจนรับมือไม่ไหวก็เลยขอเลิกรานั่นเอง และต่อมานะครับมีเพจดังเนี่ยได้ออกมาโพสต์ว่าไม่ควรเอาชื่อของนางงามดังมาพูด ส่วนเรื่องบนเตียงจะพูดอย่างไรก็ได้ แต่ไม่ใช่เอาเรื่องในมุ้งของคนอื่นมาประจานแบบนี้ หลังจากที่เพจดังกล่าวนะครับได้แสดงความเห็นไปเนี่ยก็มีชาวเน็ตครับเข้ามาแสดงความเห็นกันต่างๆมานามากมายเลยทีเดียว
ล่าสุดนะคะเจ้าตัวก็ได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน Facebook ตัวเองอีกครั้งค่ะ ว่าพอได้อ่านคอมเมนต์ต่างๆ มันก็ได้สร้างสติให้กับเรา เป็นบทเรียนชีวิตนะคะ เป็นความผิดพลาด ไม่ได้มีเจตนา ไม่สมควรพูดอะไรที่ไม่ดี เสียใจต่อคำพูดอยากขอโทษทุกคนค่ะ
เวลาเราอ่านปุ๊บเนี่ยมันสร้างสติให้กับเรา ในฐานะที่เป็นกระจกส่องสะท้อนนะคะ มันเป็นบทเรียนอันล้ำค่า แล้วก็คือต้องบอกว่าเป็นต้นทุนชีวิตที่ประเสริฐมากๆวิดีโอคลิป ดิฉันน่ะพูดแบบว่าเห็นมาหมดแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วก็จะกี่คนก็แล้วแต่เนี่ย เอาจริงๆเนี่ยแอนก็ไม่ควรพูดเลย หรือควรต้องพูดว่าเขาก็เป็นคนชอบอัดวิดีโอคลิปอะซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ผู้หญิงคนไหนก็รับไม่ได้นะคะ แล้วก็ควรต้องลิฟต์ออกไปแค่เท่านั้นพอ ไม่ควรต้องไปพาดพิงอะไรใครๆ ควรต้องให้เกียรติค่ะ โดยเฉพาะเราเป็นสุภาพสตรีด้วยกันเอง แล้วก็ตัวของแอนเองก็เป็นแม่คนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นต้นทุนชีวิตที่ล้ำ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ